โอเคนะผมก็สวัสดีครับมาอยู่กับผมเล็กขึขึนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันใน map Omini-X นะครับผมอ่าซึ่งนะครับเป็น Omini-X Definitive นะ โอเคก็มากันใหม่อีกนะครับผมเป็นรอบที่สามแล้ว <laughs> สำหรับ map นี้นะโหห่างหายกันไปนานเลยนะครับผมก็รอ map นี้อยู่เหมือนกันนะครับจริงๆก็ดูคลิปไปแล้วนะครับจริงๆกะว่าจะดูคลิปแล้วก็ทำคลิปลงไปด้วยแต่ว่าขี้เกียจนะครับผมไอ้ที่ไม่ได้ทำคลิปก็คือขี้เกียจนะครับผมแล้วก็ทิ้งแฟนๆทิ้ง เอฟ ซี ให้เหงานะครับผมจนหายหมดแล้ว <laughs> นะครับแต่ผมก็กลับมาแล้วนะครับตอนนี้นะฮะที่สำคัญที่สุดคือผมกลับมาแล้วนะ ในเมื่อแมปนี้กลับมานะครับผมผมก็จะกลับมาคนมาเพียบเลยว่ะนะครับผมก็จะมาเริ่มใหม่จากศูนย์นะครับอันนี้ก็คืออยู่ในเขาเรียกว่าเอ่อซีรีส์แล้วกันนะเริ่มใหม่จากศูนย์นะฮะเริ่มใหม่จากศูนย์ ซีซั่นสองหรือจะเรียกว่าภาคสองก็ได้เพราะว่ามันเริ่มใหม่มา แล้วก็ของเก่าผมก็ทำไม่จบ <laughs> ทิ้งนะครับผมทิ้งไว้ทิ้งไว้นั่นแหละนะครับมันเริ่มใหม่แล้วนี่นะโหมีคนแปลงร่างเป็นไวมัสมาแล้ว โอเค นี่ก็จะเป็นซีรีส์เริ่มใหม่จากศูนย์นะซีซั่นสองหรือว่าภาคสองนะเรียกว่าภาคสองดีกว่า โอเค นะการผจญภัยครั้งใหม่ของเล็กขึขึนะฮะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะพูดมาก ตอนนี้มันอุกกาบาตตกมาแล้วแล้วก็มีสายฟ้านะผมมีสภาพอากาศด้วยนะโคตรเจ๋งเลยนะไม่รู้ว่าจะใช้ได้กับเอเลี่ยนตัวไหนบ้างอันนี้ผมมาแบบด้นๆเลยนะด้นสดนะผมไม่รู้อะไรมาก่อนนะผม เออแล้วก็อย่า คลิปสอนก็ไม่ได้ดูนะผมจากทั้งสองช่องเลยนะเขาก็ทำไปกันหมดแล้วนะครับผมก็เลยเออเอามาทำซีรีส์เริ่มเล่นดีกว่านะครับเผื่อใครอยากจะดูแบบเปิดคอดูกินข้าวไปนะผมดูการ์ตูนไป เปิดซ้ายจอเปิดผมนะผมอีกอีกจอหนึ่งเปิดเบ็นเท็นอะไรไปก็ได้นะผมใครใครจะทำนะ <laughs> นะครับแต่ไม่เป็นไรนะผมเปิดเพลินๆไปวันนี้ผมจะมาเล่นแบบสดๆนะผมด้นสดๆเลยนะฮะ แตกสดๆเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะผมไม่ใช่แบบนั้นนะโอเคผมก็เก็บเอาไปทิ้งมาแล้วเฮือโคตรเฟี้ยวเลยนะนี่เป็นไงโอ้คิดถึงจัดเลยว่าบรรยากาศเฮ้ยใครเนี่ยใครเนี่ย อาร์ ไอ พี นะครับผม โอเคเรามาดูกันซิว่า มีเอเลี่ยนอะไรให้ผมใช้บ้างไม่ได้เลยนะผมเราผมว่าน่าจะต้องแปลงร่างกดตัวทีเหมือนเดิม transform อ้าวทุกอย่างโอ้คล้ายๆเดิมอยู่นะ ส่วนโมเดลก็ค่อนข้างจะ ดีขึ้นไหมอะนะครับผมเพื่อนๆคิดว่าไงดีขึ้นไหมสำหรับผมเหรอก็ดีขึ้นนะมันดูมันดูอวบอั่นขึ้นนะครับอ่าดูแบบว่าภูมิฐานดูกินเยอะดูมีอะไรจะกินนะครับผม ก็คือดูมีน้ำมีนวลนะเออมีแบบแน่นๆนะครับตัวแน่นดีแล้วก็เอฟเฟกต์ไฟก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมบนหัวก็ดูเท่ขึ้นนะเป็นรูปไฟผมใช้ skill ได้เลยหรือเปล่าอ๋อใช้ได้เลยนะครับผมกด Z บินนะ วิธีการโอ้แบตหมดเร็วเหมือนกันนะวิธีการฟาร์มเวลก็เหมือนเดิมไหม เลเวลผมเพิ่มขึ้นไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องใช้ skill ก่อน อ๋อใช้ skill ไม่ได้เลยนะ ทำไมอ่ะ เฮ้ยมันมีเวลาเอ้ย เอ็ก พี ผมขึ้นเองอยู่ใช่ปะ ไม่แน่ใจนะฮะ อ๋อใช่ใช่ เอ็ก พี ผมขึ้นเองอยู่ โอ้แต่แบตหมดเร็วมากเลยนะ ตายแล้ว ไอ้บินนี่ไหนจุดฟาร์มมันอะเรียบร้อยหมด หมดแล้วนะครับผมดูซิว่าแบตขึ้นเร็วไหม ก็เร็วอยู่นะ อืม map ก็ดูสวยขึ้นไหมฮะ เออตรงเมืองนะผมผมเออคลับคล้ายคลับคลาว่ามันจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะไอ้นี่ทางไหนเนี่ย ทางลับอีกแล้วเหรอ น่าจะเป็นทางลับนะผมแต่ถ้าเข้าไปก็น่าจะเข้าเมือง ผมแบตเตอรี่น้อยมากเลยไหนดูดิมือถือมีอะไร ในมือถือมีตั้งค่าอ่าตั้งค่าไม่เกี่ยวอ่าช่างไปก่อนแล้วกันนะครับ โห เอาแปลงแล้วก็แปลงร่างต่อเลยแล้วกันกดไปก็น่าจะเป็น ยีบาร์เหมือนเดิม เข้าไม่ได้อะ เข้าไม่ได้นะครับผมเออจุดฟาร์มอยู่ไหนนี่เราฟาร์มได้หรือยัง อันนี้จุดฟาร์มอ๋อนี่ไงตำรวจมีจุดฟาร์ม เดี๋ยวลองดูสิ รับมา mission level ยี่สิบห้าอ๋อแปลว่าตรงนี้ไม่ได้นะครับผม เอ จุดเริ่มอยู่ตรงไหนเนาะ ตรงนี้มีน่าจะน่าจะตรงนี้นะอ่านี่ไงครับผมว่าน่าจะใช่ตรงนี้ โอเคเลเวลสามผมรับมาปุ๊บ อ่าอ๋อเหมือนเดิมเลยนะฮะ เป็น mission แบบนี้ โอเคมีแค่ผม เริ่มยังไงนี่ อ๋อนี่ไงกำลังเริ่มนะครับผมมันจะ ผมหวังว่าอย่างเดียวนะครับผมมันจะไม่ bug หรือว่า skill skill แบบ skill แบบว่าทั่ว map อะไม่เอานะ เอออย่างน้อยก็ทำแบบใหม่ทั้งทีก็ขอแบบว่าดีๆเลยแล้วกันนะฮะ นะครับ อี พี หนึ่งนี่มันจะโล่งเกินไปหรือเปล่าเนี่ย โอเค mission start สี่สิบห้าวิอ่าฮะ Playing Alien Alien โหมาถึงผมว่าเข้าดันเลยนะ โอ้ยเฮ้ยเพลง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 ฮัลโหล ทำไมต้องมีเพลงด้วยแล้ว เอ่อปิดเพลงไงนี่ ปิดเพลงปิดเพลงเพลง เอาอีกแล้วมาหน้านี้แก ฮัลโหลปิดเพลงหน่อยเพื่อน ปิดไปนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมโดนตีแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว มาไอ้หุ่นยนต์ไอ้กระป๋อง แปลงร่างแล้ว ยิงระเบิดอุ้ย เราก็ใช้ท่าได้นี่ทำไมข้างนอกผมใช้ไม่ได้ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เด้งไปซูเปอร์โนวา อือหือ round หนึ่ง finish new round สิบวิ เฮ้ยโหนานไปนะสิบวิ แบตผมจะหมดแล้วดิ เนี่ย เอาโอเคเริ่มแล้วนะครับผมต้องมารวมรวมรวมก่อนพวกนี้ บิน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 รวมบินรวม มานี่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  เอ่อเร็ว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 พวกเร็วเร็วพวกเร็วเร็วหน่อย เฮ้ยเอาบินอ๋อบินบินใช้ไม่ได้นะผมต้องอยู่บนพื้น นี่นี่นี่ท่าพ่นไฟเฮ้ยเหมือนเดิม อุ้ยเอฟเฟกต์สวยขึ้นปะเนี่ย เฮ้ยเอฟเฟกต์สวยขึ้นอยู่นะครับแต่เสียงดังไปหน่อยเสียงเกมดัง ใช่ไหมเสียงเกมดังหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ผมผมลดเหลือสองเหลือหนึ่งแล้วนะเสียงเกมน่ะ ก็น่าจะได้อยู่นะเสียงผมไม่รู้ว่าจะดังดังแบบสู้เสียงเกมได้หรือเปล่านะชิบหายแล้วแบตหมดนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจบจบดันเนี้ยเราจะได้กี่เวลนะ เฮ้ยอย่าห้าวมากนะเว้ยพี่เป็นคนเล่นกันโอ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วจะจบดันไหมเนี่ย วิ่ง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  ไอ้ ไอ้พวกหุ่นกระป๋องเอ้ย เราเรียกเออเราเราวิ่งนะครับผมเออเออโอเคได้อยู่ได้อยู่เราวิ่งคลอรอชาร์จ รอชาร์จออมิทริกนะฮะแล้วเราก็แปลงไปที่บาร์แล้วก็ใช้ skill เลเซอร์ใส่เลยเออโคตรโคตรเฟี้ยวอะ แปลงร่างแปลงร่าง ปึ้งเอ้าแล้วทำไมเป็นเอ้ยอะไรครับเนี่ย นี่ไงโดนโดนไปดิอุ้ย ผมเนี่ยเกือบตาย ชิบหายละชิบหายแล้วจะตายจะตายฮัลโหล อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ หืมไม่ค่อยชอบเลยนะผมเกือบตายนะมีแค่สาม wave ใช่ไหม finish start new round ชิบหายแล้วแล้วเลือดผมอย่างน้อยอ่ะ เอ้ยเอามันสุ่มแล้วเนี่ย อันนี้ผมก็ โอเคจบแล้วนะครับผมมีแค่สาม wave อ่าได้หนึ่งร้อย อี พี เอาไปเวลสองได้ห้าสิบ money โอเค repeat ไหมอ่าอันนี้ อ้าว ผมกด repeat ไม่ทันเหรอ เฮ้ยกลายเป็นลิฟต์จอเฉยเลยผมผมงงนะงงนะแอบงง นะครับเฮ้ยเอ้ยเนี่ยมันอันนี้มันคือมันเริ่มดันให้ใหม่เลยเหรอ เอ หรือเปล่าหรืออะไรอ่ะ อ้าวชิบหายแล้ว เฮ้ยติดอ้าว โอเคตกใจหมดนะครับ โอเคอ๋อมันมันเริ่มใหม่ในดันให้เลยโอเคอย่างนี้ก็ฟาร์มยาวๆไปเนี่ย นะฮะเราก็ฟาร์มยาวๆไป เออ เอ้ย อันนี้คือมัน มันอยู่ในดัน มัน มันเริ่มหรือยัง อ๋อ มัน อ๋อ รอเริ่มอยู่ โอเค เฮ้ย ทำไมมีลิฟต์จอให้เลยอะ ผมก็งง อ๋อ มันมีให้อยู่แล้ว ทำไมข้างนอกตอนนั้นผมเลือกไม่ได้วะน่ะ โอเค เอา Heat Blast นี่แหละ เร็วสุดละ ไปกด เออ กด X นี่ไง เฮ้ย จริงๆ ท่า X ต้องเอาไว้ทำลายท่าหมู่เนี่ยผมว่า โอเค แล้วก็บินไป มันมี up stat ไหมเนี่ย up stat นะ up stat เฮ้ย อะโหล อะโหล เฮ้ย กดไม่ได้ กดไม่ได้ ต้องลงมาด้วยเหรอ ถึงจะกดได้ อันนี้คืออะไรอะ ออมิทิก โลออมิทิก ไม่รู้เหมือนกันนะ stat อยู่ไหนเอ่ย ไม่รู้เลยนะครับผม อันไหนคือ stat ไม่รู้ อ้าว ลาสองเริ่มแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว ขอเริ่มก่อนนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค หุ่นพวกนี้เหมือนเดิม skill ผมก็มาแล้ว ต้องลงก่อนแล้วค่อยตูมระเบิดแรงอยู่นะ เอาจริง Heat Blast นี่ก็โกงนะครับผม อ่า แต่ได้ เอ็กซ์ พี น้อยเหมือนกันนะ เสียงไฟตรงกลางก็โคตรจะดังเลยนะฮะ อะไรครับเนี่ย พี่ชาย เอาไว้ เอาอีกแล้ว แบตหมดอีกแล้ว เหมือน เหมือนเลเวลสอง เลเวล เอ่อ เลือดผมจะเพิ่มขึ้นมาสี่นะ อ่า ก็เป็น โอ้ มัน มันเหมือนแต่ก่อนอยู่นะครับ เหมือน เหมือนเขาเรียกว่าไงอะ ภาค สี่จุดหก หรือว่าค่า ภาคคลาสสิกผมก็จำไม่ได้นะ ไอ ไอ น่าจะภาค สี่จุดหก ไหม หายแล้ว ชิบหายแล้ว วิ่ง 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 โอ๊ย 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 เกือบตาย เอ่อ เอาเป็น Heat Blast ดีกว่า นะผม Heat Blast ไป ทางล่างเป็น Heat Blast แล้วก็กด skill C เฮ้ย หายแล้ว ผิดท่า ผิดท่า เฮ้ย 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 เอา เอา เอาละฮะ มา เรามาต่อกันดีกว่า เมื่อกี้ก็นะผม โอ้ มันวิ่งวิ่งอยู่อะ เมื่อกี้มันก็วิ่งอยู่อะ ทำไมมัน มันไม่วิ่งต่อนะ skill แล้วกด skill แล้วมันหยุดวิ่งอะนะ เออ เมืองนี้ก็ โอ้ เล็ก เล็กลงนะครับผม มัน มันจะ อ๋อ มันจะไปคล้าย เอ่อ อ๋อ ผมรู้แล้ว มันไปคล้าย เอ่อ ภาคแรกเลยมั้ง เรียกว่าคลาสสิกไหม หรือว่าน่าจะคลาสสิกนะครับ มันมีเนี่ยสมูทตี้ แล้วก็มีเมือง คือเมืองเล็กอะ ไม่ใช่เมืองใหญ่นะครับ หรือมันมีเมืองใหญ่ นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ชิบหายแล้ว ไอ้ที่ฟาร์มเดิมอยู่ไหนวะนะ ที่ผมฟาร์มจุดเดิมมันอยู่ไหนเนาะ โอเค อุ้ย level up เหมือน เหมือนจะอัพง่ายกว่าดวงดันอีกมั้งเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่แปลงร่างก็ใช้นะผม บิน แปลงร่างแล้วก็กดบินก็เลเวลก็ขึ้นนะ เออ map ก็เล็กลงเยอะนะผม มันจะไปคล้าย map Omini-X ภาคแรกนู่นเลยนะ ก็คือ ภาคแรกเนี่ยผมก็จำชื่อไม่ได้มันชื่อคลาสสิกหรือเปล่า นะครับ เออเนี่ยเหมือนเลยเหมือนภาคแรกเลยเนี่ยมีสนามแข่งอยู่ผมจำได้ นะครับเอาเอเลี่ยนมาแข่งกัน มันเหลือเกินตอนนั้น โอ้ยคิดถึงจัด เลเวลผมก็สามแล้วเลื่อนมันขึ้นมาสอง ตอนแรกมันขึ้นมาสี่อ๋อหรือเราตอนแรกผมเลเวลศูนย์เหรอ อ๋อตอนแรกผมเลเวลศูนย์นะ โอเคแบตก็ขึ้นเร็วอยู่นะไม่รู้วิธีเพิ่มแบตเหมือนกันนะฮะ ก็ผมก็ด้นสดอะนะ มาแบบใหม่ๆเลย โอเคเราบินไปต่อกันดีกว่า โอ้ฟาร์มฟาร์มเวลฟาร์มเวล เดี๋ยวเราจะลองใช้ตัวอื่นนะครับแล้วก็ตัว ดูว่าตัวฮิปบาร์กับตัวไหนเนี่ยอะไรพูดอะไรอ่ะ เฮ้ยมันมีโหมด easy ด้วยเหรอมีมีหลายโหมดเหรอ เดี๋ยวผมลอง easy ดีกว่านะครับผม easy ได้หนึ่งร้อย เอ พี max ผู้เล่นสิบคนสิบคนเลยเหรอต้องใช้สิบคนเลยเหรอ นะครับจริงๆก็มันก็ทำให้คนคนเดียวโซโล่ได้อยู่นะครับ โอเคเนี่ยไอ้ไฟตรงกลางเนี่ยเสียงดังดังนะครับ อ่าบรรยากาศก็ยังแสงสีสวยเหมือนเดิม เดี๋ยวผมดูดิว่าผมได้ใช้ได้ใช้เอเลี่ยนได้กี่ตัวนะครับ อุ้ยมันปลดล็อกให้เยอะอยู่นะ สิบตัวเลยเหรอ มีหนึ่งเออใช่ใช่ใช่โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่ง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  โอเคเดี๋ยวผมใช้ฮิตบาร์นะผม เอ่อ skill C โอเค skill C นี่โดนนะผมโดนเผาผมว่าเอฟเฟกต์สวยนะ นะครับ damage ก็ยังยังคงอยู่นะขณะที่ เอฟเฟกต์ของ skill หายไปแล้วนะครับก็ยังเหมือนเดิมเหมือนแต่ก่อนอยู่นะ ว่าคิดถึงจัดเลยอ่ะ นี่ แล้วก็รอ wave โอ้โหรอ wave นานนาน รอ wave นานเกินไหมเพื่อน เฮ้ยเจอเฮ้ยวิ่ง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 โอ้ย มันยิงได้แบบเนี้ยมันได้ X นะผม X เลย ที่จริงควรจริงควรใช้ท่า X แต่ว่า เราก็ใช้ท่า X ได้ทั้งสามรอบนะเพราะว่า มันกว่ากว่าราวต่อไปจะมาเนี่ยนะครับผม skill ก็ผมก็ cooldown เสร็จแล้วนะครับ เออก็ดีนะเอ้ย skill V ยังไม่ได้ใช้เลย น่าจะเป็นพายุพายุไฟนะครับ มาละเราเรารวมก่อนเรารวมก่อนชิบหายละ หายละ วิ่งอยู่นะใช่ไหมอันนี้ เฮ้ยเออเรากด Q ได้นี่โอ้โหอะไรครับเนี่ยไม่พิ้วเลย เมื่อกี้ไม่ได้กด Q นะฮะ โดนตบกระเด็นหลุดเกมไปเลยนะครับ เอาละเอาละเราก็เป็น ผู้ใช้นะครับผู้ใช้อะไรผู้ใช้คุณใส่เราจะพูดจะพูดเพื่ออะไรวะนะ เราเป็นผู้ใช้นาฬิกานะโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วใกล้เกินใกล้เกินนะครับ ลืมลืมลืมมัวแต่มัวแต่แพมนะไปเจอฮิปบาร์ ห้าวีหน่อย อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ตลกนะไม่ตลกนะไม่เอานะไม่เอานะ ไประเบิดไปเฮ้ยไม่ใช่ระเบิดอันนี้มันอะไรเนี่ยอันนี้มันไฟ เฮ้ย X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  เฮ้ยหายแล้วลบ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  ไอ้ มันรอดได้ยังไงอะฮัลโหล skill ยังดูแบบไอ้นี่อยู่นะแปลกๆอยู่นะ มันมัน มันเหมือนเดิมเลยอะนะครับโดนนี่โดนไฟแล้วต้องโดนไฟแล้วเออนะครับจบโอ้ยนะ ดูดูทุลักทุเลอยู่พอสมควรเลยนะครับเรากลับร่างเดิมก่อนดีกว่า เอาเรากลับร่างเดิมไม่ได้นะยังไม่มีฟังก์ชัน ฟังก์ชันกลับร่างเดิมนะอันนี้คืออะไรอะหลอดฟ้า stamina เหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ คือผมไม่รู้เรื่องเลยนะผมมาเล่นใหม่ใหม่จัดเลยนี่ level up level สี่แล้ว นะครับ อะไรอะ เย่เย่เย่ แล้วก็ repeat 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 ไปนะครับ อ่ะเปิดเปิดกินข้าวดูได้นะครับจริงๆผมต้องมีอะไรพูดนะแต่ผมไม่รู้จะพูดอะไรอะนะ เออเอาเอาเป็นว่าผมจะพูดนะผมเกี่ยวกับเกมที่ผมเล่นมานะ หลายๆ map นะครับที่เล่นมาตอนนี้ผมติดอยู่ map หนึ่งก็คือ map การ์ดนะผม Anime Card Crash มั้งอะไรเนี่ยเออ โอเคนะผมก็ติด map นั้นจะจัดเลยนะผมติด map ตอนนี้ map ที่ผมชอบเล่นอยู่ก็คือ Anime Card Crash นะผมมันจะเป็นเกมการ์ดนะผมแล้วก็มีพวก พวก artwork ของพวกอนิเมะต่างๆนะเออ โคตรสวยนะครับแล้วก็ชอบมากแล้วก็ติดอยู่นะครับเล่นอยู่สี่ ไอ ดี อ่ะเออ นะครับก็สมัครใหม่นะ ไอ ดี หลักก็โดนโดนแฮ็กไปนะครับ Discord ก็โดนแฮ็กเออเพิ่งมาพูดนะครับใครที่ไม่ดูดูต้นคลิปเนี่ยผมไม่ได้พูดเลยนะอยากเล่นจัดนะครับ โอเคเราวิ่ง นี่ครับวิ่งท่าวิ่งมันดูแบบ มันดูมันดูช้ากว่าท่าเดินเมื่อกี้อีกนะโอเคอยู่มัวแต่แพร่มเลยนะฮะเราไปดูตัวต่อไปดีกว่าไวมัดนี่ไวมัดเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เฮ้ยไวมัดสมจริงนะ สมจริงนะฮะ แต่สมจริงไปก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ นี่คำรามคำรามไวมัดคำรามยังไง โดนท่าคำรามไปนะผมชื่อท่าคือ Thunder Thunder Rolls Hall อะไรวะนะ นั่นชื่อท่าเลย นะครับต่อไปผมจะใช้ Blood Fang นะครับ Strike ชื่อเท่มากเลยนะ แต่ว้าไม่ต้องสมจริงมากก็ได้บางทีนะ นะครับแต่ก็โอเคดีนะที่เห็นศัตรูเป็นแดงๆอย่างนี้นะ มาเข้ามา เอาโอเคแปลว่าสมจริงดีขึ้นดีขึ้นไหมครับดีขึ้นมากเลยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ไม่น่าดีแล้วอันนี้ ท่าท่าหมูเอ้ยท่า เฮ้ยได้อยู่นะผมได้อยู่ แอบเสียวนะ คือมันสู้ยากอะนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะใช้ท่า V นะ เออนะครับ ค่อนข้างยากเลยนะ อุ้ยแบตหมดอีกแล้วแบตหมดเร็วมากเลย วิ่ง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  มาแล้วนะครับผมเรามาวิ่งรวมพลในพวกนี้ อีกรอบหนึ่ง เออซึ่งผมก็เล่นแบบนั้นอยู่นะครับผมเอากลับมาวนที่เดิมเลย วนฟังกันเปิดเพลินๆไปนะครับเพราะว่าถ้าผมจะให้จะให้ผมพูดวนเกี่ยวกับไอ้ไอ้มอนพวกนี้ก็ยังไงอยู่นะ ก็ผมก็เล่น map อนิเมะนั่น เอ่อ Anime Card Crash นะผมไม่รู้ใครมีเพื่อนๆเล่น map ไหนบ้างก็ลองมาแชร์กันได้นะผมห่างหายกันไปนานเพราะว่าความขี้เกียจนะครับ ขี้เกียจลงคลิปนะครับโดนแฮ็กไปก็หมดกำลังใจหรือเปล่าก็ไม่เชิงหมดกำลังใจหรอกแต่ว่า รอ map นี้มาแหละนะครับผมผมจะได้มาเปิด นะครับมาเล่นกลับมาเล่นนะฮะโคตรคิดถึงเลย อะไรครับเนี่ยจริงไม่จริงก็ไม่ได้รอหรอกตอนแรกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะมานะครับ แต่พอเห็นคลิปแล้วก็ พอเห็นคลิปคลิปที่เขาแบบโปรโมทว่าว่าจะกลับมาเนี่ยเฮ้ยผมก็อยากจะทำแต่ตอนนั้นเลย นะครับ แต่พอดีก็ติดขี้เกียจอีกแล้วจน จนช่องพันธมิตรนะครับผมเขาทำกันไปสองช่องแล้ว ผมก็เลยโอเคทำบ้างดีกว่า นะครับจริงๆก็กลัวจะแบบว่า จริงๆก็ ไม่เชิงกลัวหรอกครับอะไรพูดอะไรครับเนี่ย <laughs> ใครเขาจะดูวะเฮ้ย โอเคจบได้นะครับจริงๆไวมันก็โกงนะ แต่เวลาผมพูดอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเล่าอะไรสักอย่างเนี่ยมัน มันจะต้องโฟกัสอะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเออมันก็ มันก็จะแปลกๆหน่อยนะ เอออะไรครับเนี่ยตอนแรกผมก็เล่น Brainrot นะ Steal a Brainrot ว่าจะทำคลิปแต่ก็ไม่รู้จะ ไม่รู้ว่าคนดูเนี่ยจะดูอะไรนะครับผม Brainrot เพราะว่าช่องอื่นเขาก็ทำจริงๆผมก็ทำได้แหละก็ทำเป็นแบบสไตล์ของผมนะแต่สไตล์ผมมันไม่ได้ดึงดูดนะไอสิ่งที่ดึงดูดน่าจะเป็นเกมมากกว่า นะครับเกมนี้แหละที่ดึงดูด <laughs> ผมมีคนดูได้ก็เพราะเกมนี้เลยนะเล่นง่ายด้วยเกมนี้ก็ไม่ได้เล่นยากอะไร แต่ว่าอาจจะไม่ถูกใจคนที่ไม่ค่อยชอบเล่นเกมสายฟาร์มเท่าไหร่ นะครับ แล้วผมมาเรื่องนี้ได้ไงวะนะกำลังพูดถึงเรื่องเกมที่ผมเล่นอยู่เลย โอเคตัวต่อไปเราจะมาเล่นตัว อ่า Diamond Head นะครับ Diamond Head นี่น่าจะเฟี้ยวอยู่นะ เรามาดูกันดีกว่าไปปุ๊บนี่ ดูที่ว่า skill ยังเหมือนเดิมไหมอ่ะ skill Z นะผมนี่มีดาบไปโล่ อ่าตีอุ้ยถึกนะถึกนะ Diamond Head Diamond Head ถึกนะครับผม โอเคเรามีดาบกับโล่ มันไม่ใช่ดาบดิมันมันเรียกว่าโล่กับไอไอหมัดหนามของมันนะฮะ อ่า ซึ่งอนิเมะเนี่ยผมก็อนิเมะ Card Crash นะก็พูดนะเล่าให้ฟังนะเออผมก็เล่นไป รวมๆสี่ ไอ ดี ก็ประมาณสี่ร้อยห้าสิบ หกร้อยล้านโลแล้วนะครับ ก็เพิ่งกลับมาเล่นนะ อ่าผมเพิ่งกลับมาเล่น ได้ตัวดีอยู่นะครับใครเพื่อนๆคนไหนเล่นแบบนั้นก็ลองแชร์ได้ว่าการ์ดอะไรบ้างนะ อ่า หรือจะแชร์เกี่ยวกับแมปนี้ก็ได้นะครับผมแชร์ได้หมดอะไรจะพูดอะไรก็พิมพ์ได้หมดเลยนะครับผม ผมว่าคิดถึงนะฮะแต่ว่าดิสเอ่อ Discord เก่าผมโดนแฮ็กไปแล้ว ก็ไม่ได้ไม่ได้กู้คืนนะครับ อ่า Roblox ก็เหมือนกัน ไอ ดี ผมก็เลยสมัครใหม่เล่นเลยนะครับไม่ได้ซีขนาดนั้น ก็เลยแบบว่าใจแตกนะครับผมไปเล่นเกมอื่นซะ ไม่มีอะไรไม่มีที่สิงสถิตนะครับ ก็แอบไปเล่นเกม เบ็นเท็น fan art นะครับผม fan-made ดิเขาเรียกว่า เบ็นเท็น fan-made นะครับผมพวกไอ้เบ็นเท็นนั่นน่ะ map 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 ที่มันโมเดลสวยๆนะครับ อ่า ก็กลับไปเล่นก็คนผลตอบรับก็ดีอยู่นะครับผมแปลว่าคนชอบเบ็นเท็นเนี่ยเยอะมากนะครับ แล้วก็ skill แล้วก็ skill X ไป skill C โอ้เอ้ยเอฟเฟกต์ก็สวยนะผมแต่มันเออมันมันสวยดีนะเอฟเฟกต์นะครับ อ่าถือว่าดีขึ้นนะเฮ้ย skill V คืออะไรอ่ะอ๋อ skill นี้เคลื่อนที่นะผม skill เคลื่อนที่ H โอเคก็เจ๋งดีนะครับผม อ๋อมันเป็นขึ้นเคลื่อนที่เป็น wave ขึ้นลงเอาชิบหายแล้วเอา bug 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 เอา พอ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 ฮัลโหลพอละพอละ exit ไปนะผม exit ไป เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนพอแล้วเพื่อนกลับร่างเดิมมาเพื่อน อ๋อกลับร่างเดิมไม่ได้ไม่มีไม่มีฟังก์ชันนั้นนะครับผมยังเวลไม่ถึงนะเฮ้ย bug เพื่อนนะโล อ้าวติดติด bug ติด bug แล้วนะผมเรียบร้อย รอโหลดใหม่นะ โอเคนะผม อี พี แรกจะไปถึงเลเวลไหนนะฮะ เล่นคนเดียวมันก็ไม่มีอะไรไม่ได้ทำคลิปลงอีกนะฮะจริงๆผมก็เสียดายนะเออ อยากทำอยากก็คือหา map เบนเทนอื่นๆเล่นแต่ก็ เบื่อนะครับผม อยากอยากได้แบบแบบที่เหมือน map เนี้ยนะครับผมเพราะ map นี้เนี่ยเวลามีตัว ultimate โอ้โหสมัยนั้นนะโอ้โหโคตรแบบ โคตรแบบโคตรเฟี้ยวอะนะฮะเออ คือ map นี้ทำแบบเป็น map ที่ผมรักที่สุดแล้วเออของแท้เลยอะ ดูนะ Accelerate มี skill อะไรบ้างเรามาดู speed อ่าอันนี้เป็น skill วิ่ง skill Z นะ skill X เป็นอุ้ยอ๋อเป็น skill warp มา warp มาต่อย โอเคเราก็ใช้แบบท่าโจมตีธรรมดาตีไปนะครับ กด Z เอา อ๋อเลเวลต้องสามสิบนะผมถึงจะไปอีกความเร็วอีกระดับหนึ่งได้ อ่าความเร็วก็ขึ้นอยู่กับเลเวลด้วยนะ โอเคนะ อ่า round two แล้ว round two round two มามามา เฮ้ยเอ้ยเอ้ยรวมรวมได้รวมได้ วิ่งก่อนวิ่งก่อน อ่าวิ่งวิ่งอันนี้เราใช้ skill หมุนได้ อุ้ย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 เฮ้ย โดน damage ไอ้ skill นี้มันก็แอบดีแต่มันก็ไม่ดีตรงที่มันดูดมาดูดศัตรูมาหาตัวเองเนี่ยแหละครับถ้าเป็นบอสนี่ผมร่วงไปแล้วนะผมว่า นะแต่ดีมันเป็นหุ่นยนต์ไง Accelerate ก็ดีนะเออ อ่าหา map เบนเทนที่ดีเท่า map นี้ไม่ได้เลยนะครับจริงๆก็มีแหละแต่ gameplay มันไม่ได้มันเท่านี้อ่ะ จะจะเรียกว่ามันก็ยังไงอยู่ เออ gameplay มันก็ไม่ได้เฟี้ยวเท่านี้นะครับผม แต่ผมว่ามันดีกว่าเดิมแน่ มันไม่เหมือนกับ ไอ้ map ที่แบบมี skill รกรกเต็ม map อันนั้นนะอันนั้นไม่ค่อยดีนะครับไอ้นั้นภาคนั้นมัน สี่จุดหก ไหม ถ้าจำไม่ผิดอ่าเรามาดู skill Accelerate skill V ดีกว่า Barrage น่าจะต่อยนะ skill นี้ เร็วด้วย เฮ้ยโหเลือดเกือบหมดฮัลโหล หายแล้ว โหแย่เลยนะผม Accelerate ไม่ได้อะตายผมตายแน่ ต้องเปลี่ยนตัวต้องเปลี่ยนตัว หายแล้วแล้วกลับไม่ได้ด้วย เลือดเลือดเหลือน้อยอะตายแน่เลยอะ เนี่ย นี่ไงเรียบร้อยโดนเตะโอ้ เวเนย ผมรู้แล้วมันมันคือมันเหมือนเลยมันเหมือนมันเหมือนตอนแรกเลยนะผมเขาเรียกว่าไง ไอ้อันนี้ผมอาชีพหายแล้วอ๋อฮิปบาร์ฮิปบาร์ก็ <laughs> ฮิปบาร์ก็เวนละ ฮิปบาร์ก็ไม่ใช่แล้วอย่างนี้ เฮ้ยเมื่อกี้มันขึ้นฮิปบาร์ทำไมกลายเป็นหมาฮัลโหลโอ้เชิด เอ่อ ลูกพี่ครับมองไม่เห็น อะไรเลยครับ <laughs> มองไม่เห็นอะไรเลยฮัลโหล ไอเวนเอ้ยโอเคนะผมรอบนี้ผมก็กลับเข้าดันมาแล้วนะฮะโดยที่ผมรู้แล้วว่า Accelerate เนี่ยอันตรายนะผม หมายถึงว่า <laughs> ใช้แล้วอันตรายกับตัวเรานะผมเรามาดู Game Master นะครับนี่ในเวอร์ชั่น เอ่อ Definitive นะครับจะเก่งขนาดไหนกันโอ้ย แค่เดิน <laughs> แค่เดินก็ดูจะ <laughs> สู้ใครไม่ได้แล้วนะฮะเรามาดูกันซิว่าจะสู้ไอ้หมอนี่ได้ไหม นี่ผมมีมิติเงานะฮะเฮ้ย อุ้ย เฮ้ยแอบโกงปะเนี่ยแอบโกงอยู่นะ อุ้ย อ๋อมีมีระยะเวลาอยู่นะครับอืม คุณก็แอบโกงอยู่นะครับผม Electro Explosion มาดู skill Grey Master กันดีกว่า จะเป็นจังสายเป็นจังสายนี่ skill Grey Master โอ้รอ wave นานเหลือเกินโอ้จะบ้าโอ้ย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 วัยรุ่นวัยรุ่นใจร้อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ไงใจร้อนไหมล่ะโดนกระทืบไงใจร้อนไง ไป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 ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลวิ่ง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 โอ้ย ตัวเล็กแล้ววิ่งช้าได้ไงวะน่ะไป Explosion อุ้ย อุ้ย อุ้ยโกงอยู่นะเฮ้ยเอ๊ะแอบโกงนะผมแอบโกงนะเอาจริง เอ้ยแอบโกงนะครับผม เออดีนะดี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 แต่ว่าวิ่งมันติดตรงที่มันตัวเล็กแล้วมันน่าจะวิ่งช้าไปหน่อยนะผมสำหรับผมนะ ผมค่อนข้างจะใจร้อนไปหน่อย เออแต่ว่า skill เมื่อกี้นี่คือถือว่าค่อนข้างดีนะมันหย่อนระเบิดปุ๊บแล้วแล้วแล้วระเบิดเลยนะผม มันไม่ได้แบบว่ามีระยะเวลาอะไรอ่ะคือตกปุ๊บระเบิดนะฮะ โอเคมา Game Master นี่ก็ถือว่าดีนะผมว่าดีกว่า Accelerate อ่ะมันมันปล่อยท่าระยะไกลได้นะครับแล้วก็วิ่งต่อ โอเคเรามาดูท่าท่า B ดีกว่านะท่า V ท่า V คืออะไร Portal Buster เอ้ยมันสร้างมันต้องสร้างด้วยเหรอ เฮ้ย เอ้ย Portal Buster คืออะไร Nano Shield เฮ้ย มันคืออะไรนี่ Explosion Explosion เออนะผมแรงนะ เฮ้ยผมว่า Electro Explosion นี่คือแรงมากนะผม อ่าเลเวลสิบแล้วนะครับ เออ จะรีวิวทุกตัวมันก็ยังไงอยู่นะครับผมก็ อี พี นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันการผจญภัย อี พี หน้า ส่วนคลิปนี้ก็มีเท่านี้เลยจ้ะ ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าอีกห้าตัวมาเจอกันนะผมเอเลี่ยน ไปแล้วจ้า